ครับหวัดดีพี่น้องที่เคารพรักครับ หลังจากที่หายไปนานนะครับก็กลับมาอีกเทื่อครับ ได้สามเดือนเศษๆครับ เลี้ยงมา ก็รู้สึกว่าตัวใหญ่ดีครับ เอามาแรกๆครับ ผมก็เอาไปเลี้ยงแบบไร่ทุ่ง พอได้สองเดือน ก็รู้สึกว่าความแห้งแล้งนะครับ อยู่ที่บ้านนี้ก็แห้งแล้งนะครับก็บ่มีหม่องไป ก็เอากักไว้ กับประกอบกับเพิ่นไปติดเชื้อมาครับ เพราะว่าช่วงสองเดือนนั่น เอาไป เลาะกินน้ำสานั่นสานี่ต่างๆ หัวไห่ปลายหน้านะครับ ปรากฏว่าเพิ่นไปติดเชื้อมา นึกว่าจะเลี้ยงแบบบ้านๆเฮาสิบ่ติดเชื้อนะครับ กับบ่ได้เตรียมการเนาะครับเนาะ สุดท้ายก็ซื้อมาร้อยหนึ่งครับ ตายไปแปดตัว ก็ทยอยตายนั่นแหละสุดท้ายก็ รักษาได้ครับ ที่เห็นในคลิปนั่นแหละครับ มาเป็นงวดสุดท้ายตายไปแปดตัวก็เลย จัดการใหม่ครับ เอามาล้อมคอกตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ เห็นท่อน้ำบ่ครับ ปล่อยน้ำขึ้นมานี้ แล้วก็มันไหลพาลงในคอกนะครับ ในบริเวณที่ล้อมไว้นี่ครับ ก็ให้เพิ่นเล่น นะครับก็ปรากฏว่าโอเคครับ แล้วก็คอกนอนมีต่างหากครับ แล้วก็ซื้อของใส่อาหารมาให้กิน ครับ แต่ก่อนผมก็หว่านลงดินดินแกนๆนะครับเพิ่นก็กินแบบเมามัน กินเกลี้ยงเลยครับ แต่มานี่ครับ มาใส่นี่ก็รู้สึกว่ากินแบบทิ้งขว้างนะครับ <laughs> ครับ คือเพิ่นพัดขนพอดีนะครับ ขนเต็มที่นะครับ นะครับคอกนอนก็เฮ็ดต่างหากนะครับนะครับ เวลาขี่เพิ่นสิหลายๆแล้วก็เอาเฟืองไปถม บ่เกินอาทิตย์ครับ เศษควายกินนะครับ ไปถม ให้เพิ่นอยู่แบบแห้งๆ เนี่ยเพิ่นก็อยู่จั่งซี้นะครับ ก็รู้สึกว่าใหญ่ครับ โตไวครับ แต่ว่ากินเก่ง เมื่อยครับ ผู้เลี้ยงนี่เมื่อย <laughs> เมื่อยแทบจะบ่ทันหัวอาหารแล้วครับ เพราะว่าหัวอาหารก็แพงครับ อ้าว ต่ออีกครับ นี่คือสูบขึ้นมาแตะกี้เนาะครับ แต่เลี้ยงปล่อยไร่ทุ่งนะครับ นั่นคือสาที่เห็นนะครับ ก็เอาลงสาหั่น บาดตอนนี้ก็สิให้สาน้ำบกคือจัดการฆ่าเชื้อ คือตากแดดตากบ่อไว้ครับเลยบ่ทันเอาน้ำใส่ แล้วก็หลังจาก สูบขึ้นใส่หันแล้วก็ปล่อยลงไปพุ่นครับ ฟังทั้งพุ่นตอนนี้ผมบ่ปล่อยครับ เอาไว้ตากแดดให้ฆ่าเชื้อก่อน จังสิกลับมาเฮ็ดวิธีเก่า อ่า ครับ ครับบริเวณ เพิ่นก็เล่นน้ำดีดีครับ เล่นอยู่เบิดมือแล้วครับน้ำนี่เล่นแล้วก็ขึ้นมากินเล่นแล้วก็ขึ้นมากินอยู่จั่งซั้นครับ นะครับ ตัวใหญ่ครับก้นตรง ปกติแล้วเนาะครับผมก็เคยเลี้ยงเป็ดลาดบ้านเฮาเป็ดกาเป็ดหยังแต่น้อยๆพุ่น กะถ้าก้นตรงแนวนี้ก็ถือว่าโอเค <laughs> แต่ว่าสำหรับเพิ่นนี่บ่ฮู้ครับจักสิส่ำใดเนาะแต่ว่าหัวอาหารผมก็ว่าผมให้กินเต็มที่อยู่นั่นล่ะครับจักสิสมบูรณ์ หรือส่ำใดแล้วก็บ่เคยเลี้ยงว่า น้ำหนักใหญ่สุดเพิ่นเท่าใด นี่ก็ยังบ่ทันได้ติดเบิ่งครับ ก็คอกก็สิบ่ คือฟาร์มเพิ่นน่ะเนาะครับเนาะก็แบบบ้านๆเฮา เพิ่นก็ทนต่อโรคแหน่อยู่ดอกครับแต่ว่าเพียงแต่ว่า เฮาอย่าประมาทครับ ซื้อยามาเตรียมไว้เลยครับอย่าประมาท เพราะว่าส่วนหลายมันส่วนหลายนะครับบ่แม่นคือเฮาเลี้ยงแต่ พ่อแต่แม่เฮาสิบตัวยี่สิบตัว เป็ดนะครับบ่ว่าเป็ดว่าหยังนะสัตว์สัตว์ต่างๆนี่ครับ อาการหนักแล้วเฮาจังเห็น ถ้าเฮาบ่ซ้อมอีหลีส่ำใดส่ำหนึ่งนี่เพิ่นสิบ่ออกอาการเป็ด สัตว์ทุกชนิดนะครับควายงัวผมก็เคยเลี้ยง ออกอาการพุ่นละเฮาจังเห็นเพราะฉะนั้นให้เฮาซ้อมดีๆ นี่ก็คือฟางเก่าครับผมยังบ่ทันได้เก็บเมียนเอาออกมากองไว้นี่ คือถ้ามันหนามันหลายเกินไปแล้วมันสิบ่มเชื้อนะครับก็เอาออกมา ออกมาจากคอกเพิ่นนอนนะครับ นี่ก็ยังบ่ทันได้เมียนเนาะครับเนาะ ก็จะเอาไปเฮ็ดปุ๋ยหมักต่อไป นะครับเห็นบ่ โอเค แต่น้อยๆพุ่นพาไปไสก็แล่นนำหลังนะครับแต่ว่าตอนใหญ่มานี่ก็รู้สึกว่า บ่อยากไปนะครับ เอิ้นนี่บ่อยากไป แต่กี้ว่าแต่เฮาย่างนะครับไปนำโลดว่าแต่เฮาย่างไปนำโลด จักสิไปไสบ่ฮู้มันไป ตอนนี้ใหญ่แล้วครับ อืม บ่เห็นความสำคัญของเฮาแล้วบาดนี้เพิ่นใหญ่แล้ว <laughs> ถ้ากินอย่างเดียว <laughs> แต่กี่ยานแต่เฮาหนีนี่จากว่าแต่เฮาย่างฮ้องนำ อืมเริ่มจักความแล้วครับ ครับเท่าที่เบิ่งติดตามเบิ่งผู้เพิ่นเลี้ยง ก็ฮู้อยู่ว่าโตที่มันฮ้องดังๆน่ะเป็นเป็ดแม่ มันก็จำได้แต่ว่าโตฮ้องอยู่ใกล้ๆนี่แหละครับแต่โตอยู่ไกลๆก็จักมันตัวใดละฮ้องบัดนี้ อืม คันมันฮ้องขึ้นก็ดังสนั่นเนาะคือกันกับเป็ดแม่เบิดนี่แหละครับ <laughs> แต่เพิ่นนี่ ขี้ตกใจเด้อครับขี้ตกใจมากเลยครับ กลางคืนนี่ครับคอกยังบ่ทันมาตรฐานเพราะว่าตอนนี้ยังเป็นหน้าแล้งเนาะผมก็บ่ได้เฮ็ดแล้ว มันยังเป็นหน้าแล้งอยู่ครับ ก็บ่ทันมีเวลานี่นะครับบ่ทันพร้อมบอกง่ายๆผมบ่ทันได้เฮ็ดคอกนอนมาตรฐาน กลางคืนนี่ครับลมมาหรือว่าใบไม้ตีงหรือว่าได้ยินเสียงคอกๆแคกๆนี่ โอ้ยบ่ได้นอนนะครับบ่ได้นอนบ่ได้นอน <laughs> เออผมจน เพลียแล้วครับ แต่ตอนนี้รู้ทางแล้วครับ รู้ทางจังใดคือเฮาฮู้ว่าโอ้สาเหตุที่เพิ่นฮ้องเพราะหยัง แล้วบัดนี้ผมก็มีวิธีป้องกันจักหน่อย แม่นบ่มีหลังคาก็คือเวลาเพิ่นตกใจนี่ถ้าสมมุติว่าตัวตัวแรกที่ตกใจเพิ่นลุกขึ้นแล้วเพิ่นสิแล่น แล่นแล้วบัดนี้ก็ไปเหยียบกันนะครับ ไปสู้กันบาดนี้ก็แล่นนำก้นกันเป็นปุ่มไป กว่าจะหยุดได้นะครับ บ่จักเสียงฮ้องเสียงหยังก็เลยกลายเป็น อึกกระทึกคึกโครมขึ้น ผมก็เลยฟางมาทำเป็นกากบาทนะครับบาดนี้ อ่าเอามาทำเป็นกากบาทนะครับฟาง เอามาทำเป็นรูปกากบาท พอเพิ่นตื่นลุกขึ้นไปเพิ่นก็ตำฟางตัวอื่นก็บ่ได้แล่นแล้วก็บ่ได้ไปเหยียบตัวอื่นบรรเทา การอึกกระทึกคึกโครมลง บ่รุนแรงครับ แป๊บเดียวเพิ่นก็เซาบาดนี้ก็เงียบไป แต่ถ้าบ่เฮ็ดคือว่านี่โอ้ย แล่นหมุนอยู่หั่นแหละจนได้ลุกมาเบิ่ง หมุนอยู่หั่นหมุนแล้วก็หอมสิหยุดก็มีตัวหนึงอีก นะครับเพิ่นนี่ น่ะนะครับ น้ำครับน้ำไหลมาจากฝุ่น แล้วก็ไล่ความสกปรก ไหลหนี ตอนแรกก็ปิดนะครับปิดน้ำปิดน้ำแล้วก็ ให้บ่อน้ำนี่ หายไปแต่ก็หายบ่เบิดยังเอาเจาะแจะ ยามมื้อเช้าเราก็เอา ก่อนที่ได้เปิดถ้าแสงแดดเนาะครับโซลาร์เซลล์ ก็เอาน้ำใส่ กะละมังนะครับมาให้กินก่อน ซ้ำแดดออก เล่นน้ำนี่มากหลายครับเล่นน้ำนี่ บางฟาร์มก็สี่เดือนยี่สิบมื้อ บางเจ้าก็ ห้าเดือน เพิ่นว่า ผมเบิ่ง จังว่าโอ้สามสิไข่มันสิเบิดหลายปะโถบ่วะ <laughs> ได้เลี้ยงแล้วก็ว่าบ่เป็นแหล้ว แต่ว่าเบิ่งก็รู้สึกว่าสมบูรณ์อยู่เด้ครับแต่ แต่ก็บ่ฮู้ล่ะครับบ่ฮู้ล่ะครับว่าสมบูรณ์หรือบ่สมบูรณ์แต่ว่า เฮาเบิ่งนี่ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ อุ้ยอ้ายรู้สึกว่า ย่างยากอะ น้ำหนักก็จักกิโลก็บ่ทันทราบนะครับ ครับคลิปนี้ก็เอาส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามรับชม กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อขอบคุณครับ